สวัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับเนาะ หลังจากที่พี่สุรชาติ PSR ได้ห่างหายไปพอสมควรครับ ก็คาไปนี่นะครับ เกี่ยวข้าว ดูดข้าว ตากข้าว พอดีฝนเข้ามาพอดี ข้าวล้มระเนระนาดครับ แต่ว่าก็ได้อยู่ หังบ่ได้หลายคือเก่าดอก พอได้อยู่ได้กินไป บัดนี้กลับมาอีกแล้วก็เลยคิดฮอดแฟนคลับ คิดฮอดหมู่ฮอดพวก ก็เลยสิได้มาเสนอคลิปอีกคลิปหนึ่งเนาะครับเนาะ ได้ยินเสียงเห็นหน้าเห็นตากันก็ยังดี เบิ่งมะขามนี่เริ่มแล้วครับ มะขามหวานพันธุ์สีทอง มีหน่วยเดียวนี่ละหม่องนี้ สมบูรณ์แล้วว่ามันคักแล้วว่าเถาะ สิพาไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ย่างเบิ่ง มันหกตอนนี้ บ่ทันได้ตัดหญ้าดอก ให้ยาวกว่านี้จักหน่อย ตัดทางเทิง ทางพุ้นหกปานดงเสือเพ้อครับ หกจนบ่กล้าย่างเข้า หญ้าส่ำนี้นี่ตัดคราวเดียวครับ หญ้าต่ำๆจั่งซี้ ตัดไปร้องเพลงไปก็ได้ บ่ยาก แต่ว่าอันพุ้นร้องเพลงบ่ได้ ร้องเพลงนี่ใจขาดโลด นี่ครับ มะขามหวานพันธุ์สีทอง เดี๋ยวใกล้ๆ ใกล้ๆมื้อสิเอามาเบิ่งอีกทีหนึ่งเนาะ อันนี้ถือว่ายังบ่ทันได้แก่วันเถาะ ทันได้ใหญ่เต็มที่ ก็แม่นคนก็อยู่ประมาณจัก อายุประมาณจัก 50 เอ้ย 30 40 ประมาณนั้น นี่จั่งซี้ มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง พาไปเฮ็ดกิจกรรมอย่างหนึ่ง กิจกรรมเสี่ยงดวง <laughs> เสี่ยงดวงสไตล์พี่สุรชาติ PSR เฮ็ดหยังบ่คือบ้านเขานะครับ ย่างมานี่ฮ่มดี ฝนก็เซาตกมาประมาณสัก 10 กว่ามื้อแล้วล่ะ เขาเจ้าว่ามื้อแลงสิมาอีกว่าซั่น นี่ครับ ตอนนี้ก็มาปลูกกล้วยไทยพร้อมเด้ ก็ว่าปลูกกล้วยไทยแล้วมันสิซุ่ม มันสิซุ่มสิเย็นว่าซั่น มันสิเป็นฝักหลายแม่นบ่ ลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งเนาะ มาแล้ว ว่ามาหยังวะติ เดี๋ยว ใจเย็นๆ เอาให้เบิ่งนะ มื้อนี้ก็สิพามาเอามิ้มครับ มีมิ้มอยู่สองฮัง นี่พี่สุรชาติสิเอา เพราะว่ามันย่างกายมา มันก็ตอดแหม บ่ได้เฮ็ดหยังนี่ มันก็ตอด บินมาตอดซื่อๆ นี่ บินมาตอดซื่อ มันสิถามว่ามีปัญหาอะไรไหม มันก็สิถามว่าจั่งซี้ <laughs> ห่วย บ่ได้เฮ็ดหยังให้ มันมาตอดคนเล่นจั่งใด ว่าสิเอาไปกินอยู่มื้อนี้ ถิ่มไว้ก็สิย้านคนมาลอยเอา นะครับเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก่อน โอ้ย เมื่อยคือกันเด้ ย่างมาตั้งแต่เช้าแล้ว นี่แหละครับ ให้เบิ่งวิวทิวทัศน์งามๆ เนาะ เออ พุ้นน่ะ มายามใดเบิ่งยามใดก็งามครับ ในป่าในดงนี่ คันแม่นในเมืองก็ต้องเบิ่งผู้แสผู้สาว จั่งสิแม่น แถวนี้บ่มีหรอกครับ มีแต่กกไม้กับอากาศบริสุทธิ์ เดี๋ยวสิเริ่มขั้นตอนแล้วนะครับเนาะ เดี๋ยวเซาเมื่อยจักคราวก่อนเนาะ สิเริ่มขั้นตอนเลยเด้อครับ บาดนี้ สิฟัน สิเอามีดอีโต้นี่แหละครับ มีดเหียนนี่แหละ นี่คมขนาด คมบ่ต้องห่วงครับ กกไม้นี่ เห็นจั่งซี้นี่ กกไม้กกใหญ่ๆ นี่ ไปหลายต้นแล้ว นี่ครับ ตอนนี้แหละ คมเป็นหายว่าสิถิ่มก็เสียดาย นี่ สิฟันทีเดียวเด้อครับ บาดนี้ นี่เผิ้ง เอ้ย มิ้มก็แล่นมาใส่อยู่หั่น แต่ว่าได้เฉพาะมิ้มเด้อครับเด้อ อย่าจะไปเฮ็ดกับเผิ้งเด้อ เผิ้งนี่เข้ามาใกล้นี่มันแล่นทางเอาเรียบร้อยเด้ สิฟันชึบทีเดียวแล้วก็สิแล่นหนีจักคราวกัน <laughs> ตามยุทธวิธี บ่ใช้ไฟครับ บ่ใช้ไฟ เพราะพี่สุรชาตินี่บ่สูบยาครับ บ่สูบ ไม่สูบบุหรี่คือว่าล่ะ เอานะครับเนาะ เอาเบิ่งเด้อ ยังแล่นนำกัน โชะ โอ้โห